แล้วครับ เป็นสิบแล้วนะครับเตะโอ้โหดูครับสายโหดด้วยครับยูซุฟ โอ้ยกรรมการต้องนับนะครับต้องนับครับ ซ้ายเอาแล้วครับ
ปลิวละล่องเลยครับแข้งซ้ายงามๆมาแล้วครับ
ตัวใหญ่ตัวหนามากๆครับแม่ตอดเล็กตอดน้อยไปเรื่อย โอ้ยดึงศอกกลับครับแม่ครับ ทุกสำนักมาอยู่แผ่นหลัง
ของยูซุปโอ้โห
โอ้ยหลอกครับนี่ครับ
ยูซุป แต่แต่ต้องฝ่าวงแข้งซ้ายครับเริ่มเตะได้ดีครับยกนี้ครับซุปเปอร์โอ้โหหมัดขวาครับขาสั่นเลยครับลูกนี้
โอ้ยโดนบวกขวาครับต้องระวังนะครับ มันหันหน้าเข้าหากันครับ
หนักๆแรงๆครับต้องอยู่ที่ทางด้านของยูซุปนะครับ
โอ้เตะหน้าขาซ้ายครับ เจ็บเลยครับเจ็บเลยครับแบบนี้เจ็บเลยครับ
เอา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 ยังไงครับยังไงครับ
โอ้ยุ่งเลยครับซุปเปอร์เอ็ม แม่เตะรัวๆเลยครับ โอ้ยไหวหรือเปล่าครับพยายามกัดฟันนะครับ เป็นสิบแล้วนะครับเตะโอ้โหดูครับสายโหดด้วยครับยูซุฟ โอ้ยกรรมการต้องนับนะครับต้องนับครับ
โอ้โหเสียจังหวะไปหมดเลยครับ
เรียบร้อยครับโอ้โห ยุ่งเลยครับมานับยกสุดท้าย
ซูเปอร์เอ็มครับเจอเข้าไปครับ
โอ้ นั้นเอาครับ
เอาน็อกไม่น็อกครับน็อกไม่น็อกครับ
ต้องระวังครับต้องระวังครับ
ตามเข้าไปครับทางด้านของยูซุปโอ้โหสับเข้าไปอีกทีหนึ่ง
แม่ ยืนด้วยหัวใจแล้วครับประคองไหวหรือเปล่าครับหนึ่งนาทีห้าสิบหก โอ้ยไม่ไหวครับกรรมการยุติเลยครับจบเลยครับ นี่ครับนักฉวยโอกาสที่ดีครับของมน
ครับยูซุปครับ
ดูครับวางแข้งก่อนนะครับซ้าย นี่ครับเจาะนะครับเจาะแล้วสะดุ้งครับ สามสี่สามสี่ สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าโอ้โหสิบครับ ไปเป็นสิบเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็นั่นแหละครับกำปั้นเข้าไปครับ กรรมการเบรกนับก่อนนะครับ มาอีกชุดหนึ่งครับเดี๋ยวดูครับ หนึ่ง โอ้โหพยายามจะบวกหมัดนะครับทางล่างของซุปเปอร์เอ็มกัดฟันแล้วนะครับ แต่ว่ายืนไม่ไหวจริงๆครับ ไปก้มรับนี่ครับเจาะเข้าไปครับกรรมการเบรกเลยครับไม่ไหวครับยืดเยื้ออันตรายครับ
ยูซุปครับ
ดูครับวางแข้งก่อนนะครับซ้าย นี่ครับเจาะนะครับเจาะแล้วสะดุ้งครับ สามสี่สามสี่ สี่ห้าหก เจ็ด แปด เก้าโอ้โหสิบครับ ไปเป็นสิบเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็นั่นแหละครับกำปั้นเข้าไปครับ กรรมการเบรกนับก่อนนะครับ มาอีกชุดหนึ่งครับเดี๋ยวดูครับ หนึ่ง โอ้โหพยายามจะบวกหมัดนะครับทางล่างของซุปเปอร์เอ็มกัดฟันแล้วนะครับ แต่ว่ายืนไม่ไหวจริงๆครับ ไปก้มรับนี่ครับเจาะเข้าไปครับกรรมการเบรกเลยครับไม่ไหวครับยืดเยื้ออันตรายครับ